สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เจนได้นำตำแหน่งงานพนักงานขายปลาหมึก รับจำนวนมากไม่จำกัดอายุมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ และเชื่อว่าหลายๆ คนคงอาจจะได้เห็นรถปลาหมึกแบบนี้นะคะ ที่ขายอยู่ตามข้างทางต่างๆนะคะ เป็นของมหาชัยนะคะ เป็นปลาหมึกย่างมหาชัย เคยเห็นกันหรือเปล่าคะตามข้างทางต่างๆ ครั้งนี้ค่ะทาง ของจะเรียกว่าเป็นบริษัทก็ได้นะคะ ถ้าบอกว่าเป็นร้านนะคะ เป็นสาขาเขาประกาศรับสมัครพนักงานนะคะ เป็นพนักงานขายปลาหมึกจำนวนมาก พร้อมเริ่มงานได้ทันที เข้ามาสมัครได้ที่แถวหนองแขมนะคะสำหรับการขายปลาหมึกนั้นรายได้ไม่จำกัดนะคะ ว่าต้องขายเก่งต้องขยันยังไงนะคะ ต้อง คือคนขายเขามีเทคนิคในการขายอยู่แล้ว ที่สำคัญเลยต้องเป็นคนที่สามารถกลับบ้านดึกได้ ไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทาง แล้วก็ขอคนที่ขยันซื่อสัตย์แล้วก็อดทนค่ะ ส่วนรายได้นั้นได้มาจากไหนบ้างนะคะ รายได้นั้นจะหักเป็นค่าคอมมิชชั่นให้นะคะ 12.5% ของยอดขาย สมมุติว่า วันนี้เราขายได้ 10,000 บาทนะคะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 1,250 บาทนะคะ หรือว่าถ้าสมมติวันนี้ขายได้ 20,000 บาท ก็จะได้เงินนะคะ 2,500 บาทนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครยิ่งขายได้เยอะ ก็จะได้ยิ่งได้เยอะนะคะ อันนี้เขาหักเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ เจนว่าอาชีพนี้เหมาะสำหรับตอนนี้ใครที่ตกงานหรือว่าไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีทุนในการ ไป ไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไป ลงทุนในการค้าขายต่างๆนะคะ อันนี้เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ขอแค่มีแรงแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานก็สามารถทำงานที่นี่ได้ เจนแนะนำนะคะว่าสำหรับใครที่ อยากค้าขายหรือว่าอยากหางานในช่วงที่เราไม่มีต้นทุนแบบนี้ ก็ลองไปหา งานอันนี้ทำดีกว่านะคะ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆแล้วไม่มีเงินนะคะ เราหาทุนได้แล้วค่อยไปเริ่มงานอย่างอื่นค่ะ ใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ซอยเพชรเกษม 108 แยก 6 บ้านปลาหมึกย่างนะคะ ไม่จำกัดอายุ เพียงแค่อายุ 18 ปีขึ้นไป อายุเยอะก็รับนะคะ ขอแค่ทำงานได้ มีความรับผิดชอบ สามารถเดินทางมาต่างจังหวัดได้ แค่นั้นเขาก็ไม่ติดแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้มีเจนมีเบอร์โทรให้นะคะ แต่ว่าเขาเน้นว่า การขายนั้นให้ไปสมัครด้วยตัวเองดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะไปรับโทรศัพท์ในการที่มีคนโทรไปสมัครงานนะคะ เพราะว่างานเขาก็เยอะอยู่แล้ว แล้วเขาต้องแบ่งหลายสาขาต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ต่างๆนะคะ เขาแนะนำว่าให้ไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ ส่วนใครที่ไปไม่ถูกหรือว่าอย่างไรอยากได้เบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปให้ สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปกันได้ แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ แต่ถ้าเขาไม่รับโทรศัพท์นะคะ อันนี้เขาก็ฝากเตือนมาแล้วบางทีอาจจะไม่มีเวลารับโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ แล้วก็หาวิธีการไปสมัครให้ได้ค่ะ ไม่จำกัดเพศด้วยนะคะ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ จะเป็นคู่แฟน คู่เพื่อน หรือคู่สามีภรรยาต่างๆหรือว่าจะไปขายคนเดียวก็ได้ เขารับหมดแค่คนที่มีความขยันและอดทนเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ เจนเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ค่ะ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันที อีกอย่างหนึ่งค่ะ เจนลืมบอกไป ในการเลือกที่ขายต่างๆนะคะ ไม่มีสิทธิ์เลือกเขาจะเป็นที่เขาจะวางจุดให้ขายเองนะคะ อันนี้เจนลืมบอกไปนะคะสำหรับที่ขายเขาจะมีจุดให้ว่าเราควรไปขายตรงไหนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ